ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเอิญในรายวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เอ๊ะแล้วภาษาท่าทางนาฏศิลป์คืออะไรกันนะ เดี๋ยวเราตามมารู้จักกันเลย
ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เป็นการนำท่าทางการเคลื่อนไหวอารมณ์ การแสดงออกที่แตกต่างกันของมนุษย์ มาประดิษฐ์เป็นท่าทางให้สวยงาม อ่อนช้อย และมีรูปแบบมาตรฐานมากขึ้น ทำให้สามารถสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจของลักษณะท่าทางที่ผู้แสดงกระทำนั่นเอง
โดยภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันสามลักษณะค่ะ หนึ่ง ภาษาท่าแทนคำพูด สอง ภาษาท่าแทนอารมณ์และความรู้สึก สาม ภาษาท่าเลียนแบบสัตว์ค่ะ
ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด ท่าตัวเรา มือขวาเท้าสะเอว มือซ้ายจีบหงายที่อก บังคับใช้มือซ้ายเท่านั้น ท่าเธอ มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างตะแคงข้างลำตัว ท่าท่าน มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างตั้งมือตะแคงข้างศีรษะ ท่าปฏิเสธ มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างตั้งวงแล้วส่ายข้อมือเล็กน้อย ท่ามา มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างตั้งวงข้างลำตัว กดมือจีบเข้าหาลำตัว ท่าที่นั่น มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้าง ชี้นิ้วระดับหน้า กดปลายมือลง ท่าที่นี่ มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้าง ชี้นิ้วระดับเอวกดปลายมือลง ภาษาท่าที่ใช้แทนอารมณ์และความรู้สึก ท่ารัก มือทั้งสองตั้งวงไขว้กัน แนบฝ่ามือลงบนหน้าอก ท่าเศร้า มือทั้งสองตั้งวงไขว้กัน แนบระดับหัวเข็มขัด ก้มศีรษะเล็กน้อย ท่าอาย มือขวาจีบส่งหลัง มือซ้ายตั้งวง ฝ่ามือแตะที่ข้างแก้ม ท่าเสียใจ มือขวาจีบหงายระดับชายพก มือซ้ายใช้นิ้วชี้เช็ดน้ำตาทั้งสองข้าง ท่าโกรธ มือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างใช้ฝ่ามือถูที่หลังหู ครั้งสุดท้ายกระชากมือลง ภาษาท่าที่ใช้เลียนแบบสัตว์ ท่านก มือทั้งสองตั้งวงกางแขนออกระดับไหล่ แล้วกดฝ่ามือลง ท่ากวาง มือทั้งสองเก็บนิ้วทั้งหมด ยกเว้นนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ตั้งมือระดับสะเอว ท่าปลา มือทั้งสองตั้งวงตะแคงมือ ส่งไปด้านหน้าและด้านหลัง ส่ายข้อมือเล็กน้อย ท่าม้า กำมือทั้งสอง ยกขึ้นไล่ระดับไหล่และระดับอก หักข้อมือลง
และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำค่ะ โดยคุณครูจะให้ประโยคไปกับนักเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องทำภาษาท่าให้สอดคล้องกับประโยคที่คุณครูให้ไปค่ะ ตัวอย่างเช่น ฉันไปที่นั่น นักเรียนดูคุณครูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน คุณครูจะให้นักเรียนดูและปฏิบัติให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย